สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคม คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงสิ่งสำคัญที่ต้องทำคือต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย บางคอมเมนต์รู้ว่ามาเพื่อให้กำลังใจกันจริงๆ ชื่นใจมากๆ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปขอบคุณมากๆเลย ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านที่ภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยแล้วเราย้ำหลายครั้งมากว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากแล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึง 12 เมษา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่มีน จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังคงเป็นเกษตรกุมลัคอยู่ ดาวก็ยังพักองศาอยู่ทำให้อารมณ์ของคุณก็ยังขึ้นลงง่ายหงุดหงิดง่าย แล้วมีเสาส่งแรงสามเอื้อมถึงเป็นแรงเอื้อมที่ค่อนข้างแรงสำหรับเสานะ ทำให้คุณมีความเครียด วิตกกังวล อึดอัดกดดัน เสาเป็นเจ้าเรือนลาภะ คุณก็จะวิตกในเรื่องของการเงิน กลัวมีรายได้ไม่พอใช้ กลัวหาเงินไม่ได้ ศุกร์เจ้าเรือนมรณะ และอาทิตย์เจ้าเรือนอริ เล็งลักของคุณอยู่ระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยจะไปไหนมาไหนดูแลตัวเองขั้นสุดด้วย แล้วศุกร์อีกเรือนเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เพื่อนพี่น้องคนในครอบครัวบรรยากาศรอบข้างหรือว่าคนใกล้ชิดมักจะนำปัญหามาให้ คุณต้องแก้ปัญหาให้เขาหรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นศิราณีคอยรับฟังปัญหาของเขา เวลาที่คุณรับฟังแล้วเนี่ยถ้าคุณวางได้มันก็ดี แต่คุณวางไม่ได้แล้วเอามาแบกมันทำให้คุณ ปวดหัวมากขึ้นนะไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่2ดาบ ปิดตาเลยเดือนนี้ไม่อยากรับรู้รับทราบอะไรแล้ว คุณอาจจะมีปัญหาที่ลังเลทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารบางทีสื่อสารออกไปแล้ว มักจะเข้าใจไม่ตรงกันทำให้มีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารค่อยๆพูดนะใจเย็นๆ คิดทุกครั้งก่อนพูด อย่าพูด โดยที่ไม่ได้คิดนะ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาได้ ในเรื่องของการงานพฤหัสดาวการงานเหมือนตัวคุณเลย ก็คือยังพักองศาอยู่ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พฤหัสยังเป็นเกษตรงานของคุณยังประสบความสำเร็จเพียงแต่คุณต้องผ่านบททดสอบยากๆ มันมีเจ้าเรือนมรณะและอริเล็งมา เพื่อนร่วมงานสร้างปัญหาให้ แล้วมันมักจะเป็นปัญหาเก่าๆซ้ำซากเดิมๆ ในเรือนของเพื่อนมีทั้งอังคารและมฤตยูอยู่ คุณต้องใช้ความใจเย็นในการแก้ปัญหา ไม่อย่างนั้นคุณมีโอกาสที่จะแตกหักกับเพื่อนร่วมงานได้ แต่ข่าวดีคืออาทิตย์กับศุกร์แม้จะเป็นเจ้าเรือนมรณะและอริ แต่ว่าเขาเป็นดาวคู่สมพลกัน แล้ววันที่3ตุลาดาวพุธก็จะจรเข้ามา ร่วมนะทำให้ ศุกร์อาทิตย์พุธเนี่ยดาวสามดวงค่อนข้างให้คุณทำให้คุณเป็นคนมีหัวไวใจสู้ไหวพริบดีบวกกับความรู้ความสามารถทักษะที่คุณมีทำให้คุณจะแก้ปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่าต้องใจเย็นและก็รอบคอบนะ ด้านดีของการที่ดาวอริหรือมรณะเล็งลักเนี่ยทำให้คุณอาจจะเข้าไปแก้ปัญหางานของคนอื่นที่ทำผิดพลาดเสียหายเอาไว้หรือเข้าไปตรวจสอบงานเพื่อให้คุณภาพของงานดีขึ้น คุณที่มีการเดินทางการเจรจาติดต่อในเรื่องของงานเลือกวิธีการสื่อสารด้วย เพราะว่าพุธจรร่วมกับอาทิตย์เจ้าเรือนอริอย่างไรก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดการใช้น้ำเสียงการใช้โทนเสียงให้นุ่มนวลแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ วันที่ 4 ตุลาเกตเข้าพบการงานเกตในราศีธนูทำให้คุณจะมีปัญญาดีนะคุณที่ทำงานเกี่ยวกับวิชาการงานการศึกษาค่อนข้างเด่น ด้านดีที่เกตเข้าในภพการงานคือคุณจะมีงานพิเศษเข้ามาหรือว่ามีการติดต่อธุรกิจการงานกับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลในขณะเดียวกันเกตเป็นดาวยุ่งๆคุณก็ต้อง ระวังเรื่องวุ่นวายเรื่องขลุกขลักจุกจิกเกี่ยวกับงานมันจะสืบเนื่องมาจากตัวคุณด้วยแหละบางทีอารมณ์ที่ไม่ค่อยคงที่ทำให้ทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจทำงานแล้วผิดทำงานแล้วช้าหงุดหงิดตัวเอง วันที่ 18 ตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริเข้าพบมรณะบางคนอาจจะบอกว่าดีศัตรูตายไปแล้วไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น พึงระวังศัตรูที่เขาไม่เปิดเผยตัว ศัตรูที่แอบแทงข้างหลังแล้วคนที่จะหักหลังคุณนะคุณไม่ต้องระวังคนไกลตัวเลยคนใกล้ตัวคุณนี่แหละ นะเพื่อนใกล้ชิดเพื่อนคุ้นๆกันนี่แหละตัวดีนัก คุณที่จะเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นดูแลสุขภาพมากๆด้วยยาถ้ามีเตรียมให้พร้อมเพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะป่วยเจ็บในขณะเดินทางหรือว่าไปเจ็บป่วยจากต่างถิ่นต่างแดนได้ วันที่ 21 ตุลาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรในภพมรณะ แล้วก็วันที่เนี่ยดาวมรณะที่เป็นเกษตรเวลาที่คุณป่วยคุณจะป่วยนานนะและ 23 ตุลาดาวพุธดาวเจ้าเรือนพันธุก็เข้าภพมรณะ มีนเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางโยกย้ายหรือว่าไปปักหลักปักฐานอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครย้ายถิ่นฐานหรือมีการเดินทางไกลนี่ถูกกับดวงเลยนะหรือบางคนอาจจะไปสนใจในศาสตร์ลึกลับเช่นโหราศาสตร์ก็ได้ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่6ไม้เท้าไพ่ใบนี้ดีมากในเรื่องของงานใบมะกอกหมายถึงชัยชนะการงานของคุณจะประสบความสำเร็จได้เพียงแต่มันต้องอาศัยระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขเป็นระยะระยะแต่ว่า คุณจะแก้ปัญหาได้และก็ประสบความสำเร็จคุ้มค่ากับที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปแน่นอน ในเรื่องของการเงิน ราหูเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพการเงิน ราหูค้นทรัพย์ก็ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าด้านดีคือคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงหรือว่าได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศ ได้เงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้เช่นมรดก วันที่ 3 ตุลาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานการเงินของคุณจะเข้าภพพันธุ การเงินของคุณมีโอกาสที่จะมั่นคงได้เพียงแต่อังคารเนี่ยมันเป็นดาวที่ต้อง take action ต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน คุณมีโอกาสที่จะได้เงินหรือเสียเงินเพราะบ้านนะ เช่นซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าขายบ้านขายรถ แปลงทรัพย์สินเป็นทุนหรือว่าได้เงินส่วนแบ่งต่างๆวันที่ 11 ตุลาดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะเดินหน้าในราศีมังกร แล้วเกียรติก็ยกย้ายออกไปจากภพลาภะทำให้การเงินของคุณที่เคยล่าช้าติดขัดจะขยับดีขึ้น มีโอกาสที่จะมีรายได้เสริม คุณที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ให้ลงมือทำเลยนะ ตัดสินใจให้แน่แล้วลุยเลย เหนื่อยแต่คุ้มค่าแน่นอน ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ยังเยอะอย่างที่บอกนะ ซ่อมบ้านซ่อมรถเรื่องของหนี้สินเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่ Knight of Wands อัศวินไม้เท้า เดือนนี้หลักๆแล้วการเงินของคุณจะมาจากเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่ เหนื่อยหน่อยต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจสำหรับคนที่มีลูกหนี้หรือว่ามีหนี้สินคงค้างเก่าอยู่นะต้องทวงถามหน่อยนะกว่าจะได้เงินนี่ต้องเหนื่อยใจกันมากหน่อยนะออกแรงกันเยอะนิดนึง ในเรื่องของความรักดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จรเป็นเกษตรในภพปัตตนิตั้งแต่วันที่3ตุลาเพราะฉะนั้นเรื่องความรักของคุณ ก็จะดีขึ้นจากที่อยู่ในภพอริที่เคยมีปัญหาเคยไม่เข้าใจต่อกันมันก็จะคลี่คลายลงไปในระดับหนึ่ง ทีนี้วันที่ 23 ตุลาดาวพุธของคุณก็จะเดินเข้าภพมรณะเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยของคนรักคู่ครองหรือว่าคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเดินทางกลับบ้านนะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ไม่สบายไปกลับต่างจังหวัดทำให้อาจจะต้องห่างเหินกันชั่วคราว คุณที่มีครอบครัวแล้วก็ยังคงต้องใจเย็นต่อกันนะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอยู่มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้เรื่องของความหึงหวงรักแทรกรักซ้อนคนโสดความรักอาจจะยังไม่ลงตัวมากนักเพราะมันมีทั้งอริมีทั้งมรณะเข้ามาแจม ถ้าคุณที่คุณเจอเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอันนี้ได้แต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วอันนี้ต้องดูให้ดีเพราะพอช่วงปลายเดือนแล้วดาวคนรักคู่ครองของคุณก็เข้าภพมรณะด้วยมันมีโอกาสที่จะห่างไกลกันได้ ก็ถ้าผ่านได้เดือนนี้ก็ผ่านไปก่อน แล้วไพ่ยิปซีก็ได้ไพ่ The Fool ด้วยอ่ะมันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ความรักที่ยังไม่จริงจังอะไรมากนัก คนที่มีคนรักครอบครัวแล้วเนี่ย คุณอย่าไปจู้จี้จุกจิกเขามากนะ มันต้องการช่องว่าง คือต้องการพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้มงวด อย่าไปจุกจิกเขามาก เดี๋ยวเขาจะรำคาญ คนโสด ไม่ว่าคุณหรือเธอหรือเขาที่เข้ามาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร เป็นช่วงเรียนรู้ลองผิดลองถูกยังไม่อยากผูกมัดไม่มีอะไรจริงจังนะ ก็เหมือนกับไปเรื่อยๆก่อน เรียนรู้กันไป บางทีก็เจอคนเจ้าชู้ค่อยๆดูไป อย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรมากนัก นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า